ครับ โอ้โห
บอล
ครับ อายุไปเอาบอล ดูผมมาสวนนะครับ ดูหน้าต๋าผม หล่อก่อครับ
ครับ
วันนี้ผมมาสวนนะครับ วันนี้น้องเก้นมาสวน ดูน้องเก้นเล่นม่วนขนาด ดูแล้วหน้าต๋ามอมแมม มีแค่ขี้ฝุ่นขี้ดิน ดู
อายุ
ดู
อายุ
อายุไปเอาบอล เดี๋ยวอ้ายมา ดู เดี๋ยวอ้ายมา อ้ายไปเอาบอล เก้นเล่นม่วนก่อครับ เก้นเล่นม่วนก่อครับ เก้นเล่นม่วนก่อครับ
ครับ
ม่วนขนาดเลยก่อครับ น้ำฝนไปอาบน้ำ เดี๋ยวเก้นก็อาบน้ำเน่อ
น้ำฝนอาบน้ำ
เอาน้ำฝนไปอาบน้ำ เก้นเล่นหยังมาครับ เก้นไปเล่นหยังมาครับ
เล่นขี้ทราย
เล่นขี้ทราย ใจ้ เปิ้นฮ้องขี้ดิน เปิ้นฮ้องดิน อันนี้เปิ้นฮ้องดิน ครับ เปิ้นฮ้องดิน ไปไหน ไปไหน มานี่เร็ว
รถ
นี่เนาะ รถอยู่นี่ รถใครอะ รถของใครครับ ของเกณฑ์
รถ รถ อายุ อายุ
อ๋อ รออายุมาก้อยไปปู๊นน่ะ
นี่
ครับ ครับผม โอ้ ขอดูหน้าดูต๋าดีๆ หน่อยเหรอ
นี่ นี่
ครับ โอ้ ผ่อหน้าผ่อต๋าดู อยู่
นี่
อะหยัง บ่เอา บ่เอา ส้มโอมา ห้ามไปขี่ ห้ามไปขี่ มันบ่สุกเตื้อ ห้ามขี่เตื้อ เดี๋ยวรอมันสุกก่อน ยังบ่สุกเตื้อ มันบ่สุกเตื้อ มา มานี่ก่อนเร็ว อ๋อ รอมันสุกก่อน ต๋อนนี้มันยังบ่แก่เตื้อ กิ๋นบ่ได้ ส้ม อ๋อ ดู ดู อายุไปเอาบอล เดี๋ยวเตะบอลกับอายุ เดี๋ยวอ้ายมา รออ้ายมาก่อน อ้ายไปเอาบอลแป๊บเดียว
ไป ไป
อ่ะ พอละ พอละ จะไปละ สวัสดีครับ สวยๆ ให้แม่หน่อย
ครับ
เอาไม้วางก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวนี่แม่มีนี่เอาไว้ อ่ะ ครับใหม่แล้วครับ
ครับ
ไปละครับ
ไปครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ